สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรและนทานะครับ ช่วงเย็นก่อนจะปิดร้านนะครับ ก็ได้มีลูกค้าจากอำเภอคำชะอีนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับผมได้โทรมาเอ้ยได้ได้มาซื้อนะครับ พูดผิด ได้มาซื้อถึงหน้าร้านนะครับ เราซื้อแล้วก็กลับไปเลย เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พัดรุ่นมือหมุนแล้วก็ หาง เอ็น ซี พัดสยามคูโบต้านะครับ เอ็น ซี พัด X สยามคูโบต้านะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นหางสี่เกียร์นะครับสี่เกียร์ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ แซด ที หนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวช่างลองลองเครื่องเตรียมส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ จะปิดร้านพอดีลูกค้าก็ได้เข้ามาซื้อ ก่อนปิดร้านนะครับ จ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ นี่ครับ ตัวเครื่องรับประกันสามปีนะครับ หางก็สามปีเหมือนกันครับ เมื่อเช้าก็ไปส่ง เอ่ออำเภอชนุมานนะครับ จังหวัดอำนาจ ตกเย็นมาก็ อำเภอคำชะอีครับ จังหวัดมุกดาหาร นี่ครับ แซด ที หนึ่งร้อยสิบแรงนะครับตัวนี้ พี่เนี่ยจังไร เออ แน่ แน่ ยอดครับ อ่า นี่ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ปรับไฟเปิดปรับไฟสูงต่ำได้นะครับนี่ รุ่นใหม่ ถังน้ำมันก็เป็นถังเหล็กนะครับ ถังเหล็ก ฝาถังน้ำมันแต่ก่อนเป็นพลาสติกเดี๋ยวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับแบบดี แล้วก็ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับนี่รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ แล้วก็มี หลอดนะครับไว้ดูน้ำมันนะครับว่าน้ำมันตอนนี้อยู่ขนาดไหนนะครับ เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ สี่เกียร์สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยว ถอยรถมาส่งนะครับถอยรถเตรียมขึ้นจัดส่งลูกค้า หาง นี้ก็มีนะครับ พี เอ็ม นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับ พี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับนี่ ตัวนี้แบบรถไถเดินตามกึ่งนั่งขับนะครับ นี่กึ่งนั่งขับ ล้อก็เป็นล้อยางนะครับปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เป็นสี่เกียร์เหมือนกันครับรุ่นนี้สี่เกียร์เหมือนกัน นี่ครับ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังเหมือนกันครับ สายพานจะสามเส้นนะครับตัวนี้ ใช้สายพานสามเส้นนะครับ หางรุ่นนี้รับประกันสองปีนะครับผม วงล้อนี่วงล้อขนาดยี่สิบแปดนิ้วนะครับเล็บล้อสาม สามนิ้วครับ มีโรตารี่ปั่นด้วยนะครับโรตารี่ปั่น โรตารี่ปั่นประมาณหนึ่งเมตรนะครับขนาดความกว้างของโรตารี่หนึ่งเมตรนะครับผม แล้วก็ มีผานนะครับชุดผานสองนะครับให้ด้วย ใช้กับ เครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับ หางรุ่นนี้นะครับ มันถึงจะลากได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไป ตอนนี้เหลืออยู่สองหางนะครับอยู่ที่ร้าน พี เอ็ม นี่ครับเหลืออยู่สองหางสองชุดนะครับ
โอ้เราไปหาของตาถอดถอดไปเลยเนาะ
ถ้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้นะครับ
เอาขึ้นรถว่า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถนะครับ
บ้านบ้านข้างหลัง ไม่เครื่องแบบไม่น้ำไปเลย
เครื่องยนต์ก็คูโบต้าทางร้านก็มี เอ่อ หมดทุกรุ่นนะครับมีตั้งแต่ แซด ที หนึ่งร้อยสิบนะครับ ถ้าเป็นเก้าสิบก็จะเป็น อาร์ ที อาร์ ที เก้าสิบนะครับ อาร์ ที เก้าสิบแล้วก็เป็น แซด ที หนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบจะเข้ามาอีกประมาณ สองสาม วันนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ รอทางคนส่งนะครับส่งมาอยู่ครับ เข้ามาเครื่องเดียวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ครับ อ่า ใช้แบบเข็นขึ้นเอานะครับ ถ้าติดเครื่องขึ้นเอานี่มันค่อนข้างจะอันตรายหน่อย ก็เข็นขึ้นเอาครับ ครับผมถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทาง แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ